สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 17 สิงหาคมปี 2023 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่ามีฟุตบอลอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าซูเปอร์คัพกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอกับเซบียาในเวลา 1-1 ดวลจุดโทษก็เป็นแมนซิตี้ที่ยิงแม่นยำกว่านะครับ เอาชนะเซบียาไป 5-4 ก็ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ฟุตบอลยูฟ่าซูเปอร์คัพไปครองไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลคาราบาวคัพอังกฤษกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบคัดเลือกรอบที่2 ควีนสปาร์คเรนเจอร์แพ้กับนอริชไป 0-1 ก็ทำให้นอริชได้ผ่านเข้ารอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และผลฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบรองชนะเลิศ ออสเตรเลียแพ้กับอังกฤษไป 1-3 ก็ทำให้อังกฤษได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศซึ่งก็จะไปพบกับสเปน โดยคู่ชิงชนะเลิศก็จะแข่งขันกันในวันอาทิตย์นี้เวลา 17 นาฬิกานะครับ ส่วนออสเตรเลียก็จะไปชิงอันดับที่ 3 กับสวีเดน โดยคู่ชิงอันดับที่ 3 ก็จะแข่งขันกันในวันเสาร์นี้นะครับ เวลา 15 นาฬิกา ก็มาดูกันว่าปีนี้ใครจะได้อันดับที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนโปรแกรมฟุตบอลในวันนี้นะครับศึกฟุตบอล U23 ชิงแชมป์อาเซียนในวันนี้ซึ่งก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 1 เวลา 16 นาฬิกากัมพูชาจะพบกับบรูไนและเวลา 20 นาฬิกาทีมชาติไทยจะพบกับเมียนมา ทั้งสองคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทูสปอร์ต 2 นะครับ และเราไปดูโปรแกรมฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ซึ่งก็เป็นรอบคัดเลือกรอบที่ 3 ซึ่งก็เป็นนัดที่ 2 เวลา 23 นาฬิกา HJK เฮลซิงกิจะพบกับคาราบัก เวลาเที่ยงคืนฮักเคนจะพบกับซันกิลิสเวลาเที่ยงคืนครึ่งไบรดาบลิกจะพบกับเซลินสกี้ เวลาตีหนึ่งดานิโปจะพบกับสลาเวียปรากลูโดโกเลตลัสกากจะพบกับแอสตานาเกงจะพบกับโอลิมปิกอสและบาเต้บาริซอฟจะพบกับเชอริฟนะครับ และเราไปปิดท้ายที่โปรแกรมฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกนะครับในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ 2 เวลา 22 นาฬิกาดามัก FC จะพบอันลิยาดและเวลาตีหนึ่งอันคาลิสจะพบกับอันอาลีนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ